สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนะครับโดยในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ที่รัฐบาลลุงตู่นั้นใจดีใจดีนะครับมอบสิทธิพิเศษ ให้กับประชาชนชาวไทยนะครับด้วยโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3เฟสที่ 1 หลายๆท่านก็ได้ใช้สิทธิ์กันไปเรียบร้อยแล้วเฟสที่ 2 หลายๆท่านก็ได้ใช้สิทธิ์กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ในเฟสที่ 3 นี้ก็ ให้กับคุณผู้ชมนั้นได้สมัครกันนะครับส่วนคนที่ได้รับสิทธิ์มาแล้วก็ สามารถที่จะ กดรับสิทธิ์ได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ไม่เคยสมัครก็จะต้องสมัครกันเสียก่อนนะครับโดยการสมัครเนี่ย สามารถที่จะสมัครลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนกระทั่งถึง 4 ทุ่มนะครับอันนี้คือคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับหรือคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังได้หรือจะสามารถที่จะสมัครผ่านทางเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ก็ได้นะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนกระทั่งถึง 4 ทุ่มหรือ 22 นาฬิกานะครับส่วนคนที่เคยได้รับสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะกดยืนยันการรับสิทธิ์ได้ผ่านแอปเป๋าตังนะครับโดยไม่ต้องลงทะเบียนอะไรใหม่แล้วนะครับยืนยันสิทธิ์อย่างเดียวเลยคนที่ได้รับสิทธิ์มาก่อนแล้วโครงการเฟส1เฟส2นะครับใครที่ได้เฟส1เฟส2มาแล้วพอเป็นเฟสที่3เนี่ยกดยืนยันสิทธิ์อย่างเดียวเลยนะครับแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้คนละครึ่งในเฟสที่3กันได้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับจะต้องลงทะเบียนกันก่อนคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ก็จะต้องลงทะเบียนกันเสียก่อนนะครับถ้าผ่านเงื่อนไขเราก็จะได้รับสิทธิ์แล้วค่อยไปยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังนะครับทีนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นั้นจะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปและก็จะต้องไม่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนนะครับถ้าได้ สิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาแล้วไม่สามารถที่จะมาใช้คนละครึ่งได้นะครับระบบก็จะตัดสิทธิ์ให้เองอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ การเริ่มใช้งานนะครับการเริ่มใช้จ่ายเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 จนกระทั่งถึง 31 ธันวาคม 2564 นะครับก็คือตั้งแต่ เดือนหน้าเดือนนี้มิถุนาเดือนหน้ากรกฎานะครับก็กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา นะครับก็สามารถที่จะใช้ ในส่วนของคนละครึ่งในเฟสที่ 3 กันได้เลยนะครับถ้าผ่านสิทธิ์แต่ถ้าไม่ได้ผ่านสิทธิ์ก็รอเผื่อมีเฟสที่ 4 ต่อไปนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของโครงการคนละครึ่ง www.konlakhrueng.com นะครับก่อนที่จะไปดูรายละเอียดในส่วนนั้นขอโฆษณาก่อนก็แล้วกันนะครับโฆษณากันก่อนกับโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินนะครับเน็ตใต้ดินตัวนี้มีทั้ง AIS และก็ DTAC แล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่มีขายที่จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้นซื้อจากจังหวัดสตูลแล้วสามารถที่จะนำไปใช้ได้ทุกจังหวัดเลยนะครับกับเน็ตราคาถูกๆกับโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินอันนี้เป็นเปิดเบอร์ใหม่นะครับ AIS ในระบบเติมเงินเนี่ยเปิดเบอร์ใหม่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วไม่จำกัดปริมาณข้อมูลนะครับไม่อั้นขึ้นชื่อว่าไม่อั้นนะครับก็คือเล่นกันแบบยาวๆทั้ง30วันแถมได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับการโทรฟรี2เมก120บาท30วันต่อได้6รอบ4เมก150บาท30วันต่อได้6รอบแล้วก็10เมก200บาท30วันต่อได้12รอบนะครับก็คือครบรอบต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่ครบรอบต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับนี่คือของ AIS การโทรฟรีก็โทรฟรีครั้งละไม่เกิน15นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้นะครับ15นาทีวางโทรวางโทรวางโทรตลอด24ชั่วโมงตลอด30วันตามแพ็กเกจของโปรโมชั่นสามารถติดต่อได้ที่จังหวัดสตูลนะครับที่เพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล 074 750 868 สาขามานังสาขาละงูสาขาควนกาหลงหรือจะเป็นธุรกิจในเครือร้านสราวุธโมบายของจังหวัดสตูลนะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อขอซื้อซิมกันได้เลยนะครับอันนี้เป็นซิมแบบเบอร์สวยเบอร์มงคลนะครับราคา400บาทค่าซิมต่างหากค่าเน็ตต่างหากนะครับหรือจะเป็นเบอร์แบบคละเบอร์ก็200บาทส่งฟรี ค่าซิมต่างหากค่าเน็ตต่างหากนะครับติดต่อได้เลยครับทางเพจของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งในโปรเน็ตใต้ดินนะครับเป็นของ DTAC DTAC เนี่ยก็เหมือนกันนะครับเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย2เมก120บาท30วัน4เมก150บาท30วัน10เมก200บาท30วันนะครับแล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายก็เหมือนกันครั้งหนึ่งไม่เกิน15นาทีวางโทรวางโทรวางโทรตลอด24ชั่วโมงแต่พิเศษของ DTAC เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเบอร์เก่าเนี่ยนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้โปรเน็ตใต้ดินตัวนี้ได้นะครับเบอร์เก่าบางเบอร์นะครับสามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้โปรเน็ตใต้ดินตัวนี้ได้โดยมีค่าเปลี่ยนเนี่ย150บาทนะครับค่าเปลี่ยน150แล้วก็ค่าเน็ตก็ต่างหากนะครับเอามารวมกันก็เป็นยอดเงินสุทธิที่คุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ได้นะครับให้ร้านเขาติดต่อร้านเพื่อที่จะให้เขาเช็คเบอร์ให้ก่อนก็ได้นะครับสำหรับคนที่เป็นเบอร์เก่าของ DTAC ในระบบเติมเงินนะครับให้เขาเช็คดูก่อนว่าเบอร์นั้นน่ะสามารถที่จะสมัครโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินตัวนี้หรือไม่นะครับหรือคุณผู้ชมซื้อซิมจากที่ไหนก็ได้นะครับในราคา49บาทเนี่ยแล้วก็ต้องสมัครภายใน7วันของการเปิดเบอร์นะครับแล้วก็ค่าสมัครเนี่ย150บาทเหมือนกันครับซื้อเบอร์ใหม่มาจากที่อื่นซื้อเบอร์ใหม่มาจากร้านไหนก็ได้แล้วติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์เพื่อให้เขาสมัครโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินตัวนี้ให้ค่าสมัคร150บาทค่าเน็ตต่างหากนะครับ หรือคุณผู้ชมต้องการจะได้เบอร์สวยๆนะครับนี่ก็สามารถดูเบอร์เลือกเบอร์ได้เลยนะครับก็ค่าเน็ตกับค่าซิมนั้นแยกต่างหากนะครับเราเอามารวมกันแต่ถ้าเปิดว่าเป็นแบบคละเบอร์ก็เหมือนกันนะครับ200 บาทส่งฟรีอันนี้แบบคละเบอร์เราเลือกเบอร์ไม่ได้นะครับ200 บาทแล้วก็ค่าเน็ตอีกต่างหากเอาค่าเน็ตกับค่าซิมมารวมกันเป็นยอดเงินสุทธิที่เราจะต้องจ่ายให้กับทางร้านนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือผู้ที่ร่วมลงโฆษณาในคลิปนี้กับร้านสรวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับด้วยโปรโมชั่นเน็ตใต้ดิน เป็นเน็ตที่จังหวัดอื่นไม่มีนะครับมีขายที่จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้นหรือจะติดต่อที่จังหวัดสตูลได้หมดทั้งจังหวัดสตูลนะครับติดต่อจากจังหวัดสตูลและเอาไปใช้ที่ไหนก็ได้แต่ที่เขาลงโฆษณาในคลิปนี้ก็คือร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับสาขามานังสาขาละงูสาขาควนกาหลงแล้วก็จะเป็นธุรกิจในเครือร้านสราวุธโมบายที่ร่วมลงโฆษณาในคลิปนี้นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 3 กันต่อนะครับรายละเอียด เดี๋ยวเราก็จะไปดูในหน้าเว็บไซต์นะครับ ของ www.konlakrung.com นะครับพิมพ์เข้าไปเลยตามนี้เลยนะครับ www.konlakrung.com นะครับอ่านว่า www.konlakrung.com นะครับเมื่อเข้ามาสู่ กด enter นะครับพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วกด enter ก็จะเข้าสู่หน้าแรกของโครงการคนละครึ่งตัวนี้ เราจะต้องดูสิทธิ์ก่อนนะครับดูสิทธิ์คงเหลือก่อนว่าตอนนี้สิทธิ์ณวันนั้นน่ะณวันที่เราเข้ามาดูข้อมูลหรือณวันที่เราต้องการจะสมัครสิทธิ์เนี่ย มันมีสิทธิ์เหลืออยู่กี่สิทธิ์แล้วนะครับผมให้ดูนะตอนนี้วันที่14มิถุนายน 2564 เวลา 19:30 น.หรือ 1 ทุ่มครึ่งนะครับสิทธิ์คงเหลือณตอนนี้คือ 7,947,976 สิทธิ์นะครับที่เหลือณตอนนี้เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมก็สามารถที่จะรีบลงทะเบียนได้นะครับรีบลงทะเบียนได้เพราะเหลืออีก7ล้านเกือบตีว่า8ล้านนะครับปัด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 ขึ้นน่ะ เผื่อว่าสิทธิ์คนนู้นคนนี้ไม่ได้สิทธิ์อะไรเงี้ยก็7 ล้าน9 แสนกว่าๆนะครับที่เหลือสิทธิ์ณตอนนี้เมื่อดูสิทธิ์แล้วว่ามันมีสิทธิ์ ในการสมัครอีกเยอะนะครับเราก็ทำการลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยนะครับกดตรงนี้เพื่อทำการลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับร้านค้ากับสำหรับประชาชนนะครับผมขอไม่ทำคลิปอธิบายนะครับว่าต้องสมัครยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะต้อง สมัคร เอาเองนะครับผมจะไม่ทำคลิปให้ผมเพียงแค่แนะนำตัวโครงการตัวนี้ก็แล้วกันนะครับว่าตอนนี้สิทธิยังเหลืออยู่นะครับวันที่14ที่อัดคลิปก็คือ14มิถุนายน2564เวลา 19:31 น.นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็เนี่ยการลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะครับ ก็เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับถ้านอกเหนือจากเวลานี้ลงทะเบียนไม่ได้เพราะว่าเขาปิดระบบนะครับ ตั้งแต่ 14 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ จนกว่าสิทธิ์นั้นจะเต็ม เงื่อนไขนะครับ ก็ดูรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะดูรายละเอียดได้เลยนะครับ เป็นบุคคล ธรรมดาเป็นบุคคลที่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็อายุ 18 ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยนะครับ อันนี้เอาที่หลักๆนะครับ เลือกเอา1โครงการนะครับ โครงการไหนก็ได้ ถ้ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับ นี่คุณผู้ชมก็อ่านดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยนะครับ ว่า สำหรับประชาชนนั้นทำยังไงสำหรับร้านค้านั้นมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ก็อ่านดูศึกษารายละเอียดได้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่นำมาฝากนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ซึ่งสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยเขาให้จำนวน 31 ล้านสิทธิ์นะครับ 31 ล้านสิทธิ์ แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 7,935,099 สิทธิ์แล้วนะครับ เนี่ยเราหลังจากได้ดูคลิปนี้เสร็จนะครับ ต้องเช็คสิทธิ์ดูก่อนว่าสิทธิ์มันเต็มแล้วหรือยัง ถ้าสิทธิ์ยังไม่เต็มคุณผู้ชมก็ ลงทะเบียนในการกดรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นภาคประชาชน หรือจะเป็นในส่วนของรัฐร้านค้านะครับ เลือกเอา หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนกรอกข้อมูลรายละเอียดให้เรียบร้อย แล้วก็กดยืนยันข้อมูลนะครับรอรับ SMS ยืนยันก็กรอกรหัสอะไรต่างๆให้เรียบร้อย ก็เมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ้น หลังจากนั้นเราก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเราผ่านในเงื่อนไขหรือไม่ เมื่อเราผ่านเงื่อนไขปุ๊บเราค่อยไปยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังอีกทีหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นเราก็ได้สิทธิ์ในการใช้โครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ก็สามารถที่จะใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไปจนกระทั่งถึง 31 ธันวาคม 2564 นะครับ นี่คือสิ่งดีๆที่นำมาบอกกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกัน ให้ได้รับสิทธิ์ในส่วนของสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ที่รัฐบาลลุงตู่เขาใจดีนะครับ ดูแลประชาชนมอบสิ่งดีๆให้กับประชาชนนะครับ หลายๆท่านที่ด่ารัฐบาลลุงตู่นะครับ หลายๆท่านที่ด่าลุงตู่ว่าลุงตู่ไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่คุณสมัครทุกโครงการของลุงตู่ที่ออกมา คุณจะไปด่าทำไมนะครับ คุณจะไปด่าลุงตู่ให้เพื่อนก็สมน้ำหน้าคุณทำไมนะครับ ถ้าเราไม่ชอบลุงตู่จริงอ่ะเราก็ไม่ต้องไปสมัครโครงการเขา อันเนี้ยไม่ชอบเขาด่าเขาว่าเขาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่เวลาเขาออกโครงการมาสมัครครบหมดทุกโครงการของลุงตู่ที่ลุงตู่ออกมาอย่างเนี้ย ถ้าเป็นแบบหยาบๆเขาเรียกว่าสตรอเบอรี่ถ้าแบบหยาบๆเข้าไปอีกก็ว่าสตรอเบอร์แหลนะครับ ไปว่าเขาแล้วยังจะไปเอาโครงการของเขาอีกไปสมัครโครงการของเขาอีกนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปเอา อันนี้ว่าเขาไม่ชอบเขาไปว่าเขาโน่นนี่นั่นแล้วไปลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส1เฟส2แล้วมาเอาเฟส3อีกบางคนไปเอาโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยบางคนโอ้สารพัดโครงการที่ลุงตู่ออกมามันเอาหมดอ่ะเอาหมดทุกโครงการแล้วไปด่าว่าลุงตู่ไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นไปด่าเขาทำไม ถ้าไปด่าเขาแล้วต้องไม่เอาโครงการของเขาอันนี้ไปด่าเขาเสร็จแล้วมาเอาลงทะเบียน ยอมรับสิทธิ์โครงการนู่นนี่นั่นที่ลุงตู่ออกมาให้ทั้งหมดนะ ด้านไปไหมด้านไปไหม ด้านไปไหม เหมือนที่เขาบอกหมดด้านไปไหม ด้านกันเกินอ่ะผมมองว่ามันด้านกันเกินอ่ะไปด่าเขาด่าลุงตู่อย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ดีอย่างงู้นงี้งี้งี้ แล้วพอลุงตู่ออกโครงการทั้งหมดมาแล้วก็สมัครหมดทั้งโครงการทุกโครงการของลุงตู่ที่ออกมา เหมือนที่เขาว่าน่ะมันด้านเกินไปไหมนะครับไว้แค่นี้แหละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ